ช็อกเอเชียครับ ไทยขยี้จีนคาบ้าน สื่อมังกรตัดพ้ออายทั้งประเทศจ่าฝูงบีจีครับทำช็อกถึงแผ่นดินจีนครับ บุกชนะเซี่ยงไฮ้ที่เป็นจ่าฝูง สามต่อสอง ต่อหน้าแฟนบอลเจ้าภาพที่มากันอย่างล้นหลาม โอ้โห เกมนี้เป็นรอบเพลย์ออฟครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่ บี จี ยูไนเต็ดเนี่ยทำช็อกเอเชียครับคว่ำจ่าฝูงจีนคาบ้าน เรียกว่าเกมนี้สื่อของจีนเองก็บอกว่าอับอายทั้งประเทศที่แพ้กับสโมสรจากไทย ซึ่งเกมนี้เราไปเยือนครับ เจอกับเซี่ยงไฮ้ที่เป็นจ่าฝูงของจีน มีแต้มทิ้งห่างอันดับสองเนี่ยถึง สิบสอง แต้ม ซึ่งก็น่าจะการันตีคว้าแชมป์ลีกของจีนแล้วนะครับสำหรับเซี่ยงไฮ้แต่ว่าเกมนี้ก็มาเจอกับ บี จี ปทุมที่ฟอร์มในลีกยังไม่ดีเลยครับ แข่ง สอง นัดเสมอ สอง นัด แล้วก็บินมาเจอกับเซี่ยงไฮ้ถึงประเทศจีนเลย โดยเกมนี้เราก็ถือว่าออกสตาร์ทได้ดี ขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบสอง ครับ จากอีกอร์เซเกเยฟกองหน้าจากอุซเบย์ครับ ที่เกมนี้ทำแฮตทริกได้ด้วย การที่เราขึ้นนำเร็วแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เล่นง่ายขึ้น และหลังจากนั้นถัดมาอีก สิบ นาทีครับ ก็เป็นอีกอร์เซเยฟคนเดิม ที่ยิงประตูนำห่าง สองศูนย์ จากจังหวะพาบอลของชนาธิปแล้วก็จ่ายให้กับธีรศิลป์ยิงไปติดบล็อก แล้วอีเกเซเยฟเนี่ยก็ซ้ำเข้าประตูไปนำ สองศูนย์ คือประตูที่สองเนี่ยทำเอาแฟนจีนช็อกไปตามๆกันครับ ทั้งกองเชียร์ของจีนแล้วก็ผู้เล่นของเซี่ยงไฮ้เอง ช็อกเลยครับ โดนเรา สองศูนย์ เหมือนเครื่องดับไปดื้อๆ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถัดมาอีก หก นาทีครับ ก็เป็นมูเซเปอร์ยิงด้วยซ้ายแบบสุดสวยครับ ไล่เรามา หนึ่งสอง ซึ่งรูปเกมเนี่ยดูเหมือนเซี่ยงไฮ้จะกลับมาครับ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเริ่มเกมมาเซี่ยงไฮ้ก็บดขยี้เราแบบเต็มที่ครับ ดันสูงขึ้นเกมรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวา ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะโยนครับ โยนซ้ายโยนขวาแต่ก็ไม่อันตราย แล้วโยนไปโยนมาเนี่ยเสียบอลกลางคันครับ เราตัดได้ครับ แล้วก็เป็นชนาธิปเนี่ยที่พาบอลแล้วก็จ่ายกับอิกอเซเยฟอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนั้นต้องยกเครดิตให้ชนาธิปจริงๆครับ เกมนี้เล่นได้อย่างนิ่งครับ อีกคนนึงก็เป็นอิกอเซกเยฟที่โอ้โหคมเหลือเกินครับเป็นกองหน้าที่ฉาบฉวยโอกาสฉาบฉวยจังหวะยิงได้ดี ก็ยิงขึ้นนำ สามหนึ่ง จ่อๆ เกมนี้ บี จี เนี่ยเล่นดีกันทั้งทีมเลยครับ คือทั้งกองหลังกองกลาง กองหน้าโดยเฉพาะกองกลางเนี่ยเล่นดีมาก ถึงแม้ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยฝั่งของเซี่ยงไฮ้จะไล่มาเป็น สองต่อสาม จากมาคัดพิงครับ แต่ก็ไล่เราไม่ทันสุดท้ายเราก็ชนะ สามต่อสอง ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเป็นทีมที่สามของไทยลีกครับ เรียกว่าสุดยิ่งใหญ่กันเลยครับ ชนะแมตช์นี้ ชนะจ่าฝูงของจีนด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนแล้วครับ การที่แพ้แบบนี้สื่อจีนเองก็มี feedback แน่นอนหลังจบเกม ซึ่งหลังจบเกมเนี่ยสื่อจีนก็พาดหัวใหญ่เลยครับว่าเกมนี้อับอายในรอบ เพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก แพ้ สองสาม ต่อ บี จี ยูไนเต็ด ทั้งที่มีผู้เล่นทีมชาติมากมาย แต่อับอายมากจริงๆ โอ้โห ดูการพาดหัวก็รู้นะครับว่าสื่อจีนเองก็หวังไว้สูง คือถ้าให้เขามองเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะผ่าน บี จี ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า เราเจอกับทีมจากจีนที่ไรเนี่ยไม่เคยยิงประตูได้สักประตูเดียว และก็แพ้ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แพ้แบบขาดตลอดครับในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่เราเจอกับจีนอย่างเซี่ยงไฮ้เอง อย่างหลายๆทีมจากจีนก็แพ้หมด แต่ว่าครั้งนี้เหลือจะเชื่อครับพลิกล็อกชนะได้ สามสอง ซึ่งรูปเกมเราไม่ได้เป็นรองเลยครับ ตอบโต้ทุกจังหวะ เล่นดีทุกจังหวะ โดยในเนื้อหาสื่อของจีนเนี่ยเขาก็เจ็บใจเลยครับ เขาบอกว่าการแข่งขันเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยเซี่ยงไฮ้เป็นเจ้าภาพต้องเจอกับสโมสรไทยอย่าง บีจี ปทุม ในครึ่งแรกเซเกเยฟเนี่ยทำประตูได้ถึงสองครั้ง และก็สร้างกระแสไปทั่วโลก หรือแม้แต่ในครึ่งหลังเซโกเยฟก็สามารถทำประตูได้และทำแฮตทริกในท้ายที่สุด เซี่ยงไฮ้แพ้ สองสาม ในบ้านกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด และก็พลาดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก โดยเขาก็ยังบอกต่อครับ เขาบอกว่าเซี่ยงไฮ้มีความไม่แน่นอนก่อนแข่งแมตช์นี้ในซุปเปอร์ลีกของพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนใหญ่เกิดจากสภาพจิตใจของผู้เล่น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ก็ถือเป็นบททดสอบความแข็งแกร่งกว่าไชนีสซุปเปอร์ลีกอย่างเห็นได้ชัด และวิธีการจัดการของโค้ชนั้นสำคัญมาก มีผู้เล่นจีนและก็ผู้เล่นต่างชาติมากถึง เจ็ด คน และเป้าหมายก็ต้องเข้ารอบแบ่งกลุ่ม สร้างความก้าวหน้ากับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าทุกครั้งที่เซี่ยงไฮ้เล่นรอบตัดเชือกมาก่อน และฝ่ายตรงข้ามคือทีมไทย ซึ่งทุกครั้งทีมจะได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์และมีความได้เปรียบทางด้านจิตวิทยาที่แข็งแกร่ง ถือเป็นข้อดีและก็ข้อได้เปรียบอย่างไม่ต้องสงสัย นี่ครับ เขาเกิดมาเขาก็บอกนะว่าเจอกับทีมไทยทีไรเนี่ยเขาได้เปรียบและก็ชนะอย่างไม่ยากเย็นทุกครั้งครับ ซึ่งเขาก็ยังบอกต่อว่า แต่ครั้งนี้เซี่ยงไฮ้กลับทำผลงานได้ไม่ดีในเกมนี้ และมีโอกาสไม่มากเนื่องจากความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าของเซี่ยงไฮ้ การแพ้ครั้งนี้ถือว่าเป็นความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ เซี่ยงไฮ้มีความได้เปรียบอย่างมากในไชนีสซุปเปอร์ลีกที่ปัจจุบันเนี่ยนำ สิบสอง แต้ม ทำให้สิ่งนี้มีสมาธิกับการรับมือรายการเอเชีย และก็มีความคาดหวังว่าจะทะลุผ่านรอบเพลย์ออฟของ เอ เอฟ ซี คือเป้าหมายของพวกเขา แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทีมไทย เซี่ยงไฮ้เองก็ไม่มีเหตุผลที่จะมองข้าม เกมนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เซี่ยงไฮ้จะชนะ และแน่นอนว่าทีมไทยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากในเกมนี้ ซึ่งเริ่มเกมได้เพียง สิบสอง นาที บีจี ปทุมก็โต้กลับอย่างรวดเร็ว และเซเกเยฟก็เข้ากรอบเขตโทษและยิงประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซึ่งทำให้สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตามผู้เล่นแนวรับของเซี่ยงไฮ้เองไม่ได้เรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาด ในนาที ยี่สิบหก ของเกมแนวรับของเซี่ยงไฮ้ก็เสียบอลอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการยิงซ้ำของเซเกเยฟ เขาทำประตูได้อย่างรวดเร็วให้กับ บีจี ปทุมขึ้นนำ สองศูนย์ ออกสตาร์ทได้ดีมากแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้สูงที่คู่ต่อสู้จะล้ำหน้าสำหรับประตูนี้ แต่ไม่มีเวลาในรอบเพลย์ออฟของ เอ เอฟ ซี และเซี่ยงไฮ้ทำได้เพียงทนทุกข์จากการเป็นคนโง่นะครับ สื่อจีนก็ชำแหละรูปเกมเลยครับ ว่าเซี่ยงไฮ้เป็นยังไงบ้าง บีจี ดียังไงบ้าง ฟอร์มดีผิดหูผิดตามากครับ บีจี ซึ่งเขาก็ยังบอกต่อครับว่า จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยเกมของเซี่ยงไฮ้เปิดบอลเตะมุมเข้ากรอบเขตโทษและผู้เล่นฝ่าย บี จี เนี่ยสกัดบอลสุดท้ายเป็นมูซัปเปอร์ที่ยิงประตูได้และดีใจด้วยท่าคริสเตียโนโรนัลโดคือเขาดีใจท่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งจังหวะยิงของเซปเปอร์เนี่ยน่าตื่นเต้นมากและก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นลูกยิงที่สมบูรณ์แบบคือยิงสวยมากครับมูเซปเปอร์ทำให้เซี่ยงไฮ้เนี่ยได้ประตูไล่มาหนึ่งต่อสองและก็จบเกมในครึ่งแรกซึ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยสื่อของจีนก็บอกว่าแนวรับของเซี่ยงไฮ้เนี่ยยังอ่อนเหมือนกระดาษโดยนาทีที่หกสิบเนี่ยชนาธิปก็ขัดขวางการป้องกันของเซี่ยงไฮ้ด้วยตัวเองจ่ายลูกครอสจากด้านซ้ายให้กับซิเกเยฟยิงขึ้นนำอีกครั้งสามต่อหนึ่งการตามหลังสองประตูอีกครั้งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนักและแนวรับของทีมเองก็ยังคงมีความผิดพลาดอยู่ทำให้เซเกเยฟทำแฮตทริกสำเร็จและทำผลงานได้ดีมากในเกมนี้และในเนื้อหาบรรทัดสุดท้ายเขาก็บอกว่า ถึงแม้ว่าช่วงท้ายเกมวากัสจะทำประตูไล่มาเป็น สองสาม แต่กล้องหันไปที่อัฒจันทร์ของแฟนๆเซี่ยงไฮ้ผิดหวังมากเกมประเภทนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนที่แพ้กับ บี จี สามต่อสอง หลังจบเกมและก็ทำให้พลาดรอบแบ่งกลุ่ม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไปแบบน่าเหลือเชื่อสำหรับจ่าฝูงของจีนที่ทำแต้มนำห่างคู่แข่ง สิบสอง แต้มในลีกแต่กลับแพ้ทีมจากไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์และก็เสียถึง สาม ประตูนี่ครับก็เป็นสื่อจีนครับที่ชำแหละออกมาเลยนะว่าเกมนี้แพ้ บี จี ยังไงแพ้แบบไหนแล้ว บี จี เล่นดียังไงส่วนใหญ่เนี่ยจะต่อว่าทีมของเซี่ยงไฮ้เลยครับบอกว่าเล่นเกมนี้ได้อย่างยอดแย่มากแต่ว่า บี จี เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากซึ่งก็น่าเหลือเชื่อจริงๆครับที่สามารถเอาชนะเซี่ยงไฮ้ได้ สามสอง และนำก่อนถึง สองศูนย์ ด้วยนะครับก็ถือว่าสร้างความยอดเยี่ยมให้กับแฟนๆชาวไทยได้เป็นอย่างดีและก็เข้ารอบแบ่งกลุ่มไปจนได้นะครับต้องรอติดตามกันสำหรับ บี จี ในรอบแบ่งกลุ่มและก็สโมสรไทยรอเชียร์กันได้เลยนะครับทีมไทยเราเข้ารอบไปสามทีมก็รอติดตามนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวและก็เนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ